สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่อง NK สายล่านะครับ ก็วันนี้ ของมาถึงเรียบร้อยครับ ที่ เอา สโคป ไปซ่อมนะครับผมคือ มันปรับซ้ายขวาไม่ได้เนาะอันนี้ส่งให้ช่างเอาไปซ่อมครับ เดี๋ยวมา แกะดูกันครับของเพิ่งมาถึงครับ ก็เลยทำคลิปแกะให้ FC ได้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับผม ก็ผมส่งไป ทางกล่องนะครับ กล่องเดิมมาเนาะ ก็เก็บกล่องไว้เผื่อว่าต้องซ่อมอีก <laughs> อะไรไม่แน่ไม่นอนครับนี่ครับผม เป็นกล้องยี่ห้อ Wave Hunter เนาะ พอหยิบมาใช้จริงๆจังๆกล้องเนี่ย มีอาการเสียก็อย่างว่าครับตัวนี้มันเป็นระบบเก่าเนาะ เป็นระบบ แหนบครับ แต่ช่างเขาบอกว่า รับประกันว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอน ส่งมาสภาพเดิมครับเพราะว่าผมส่งไปก็สภาพ นี้เนาะ ก็เขาก็ อัดไนโตรเจนไล่ความชื้นเรียบร้อยนะครับช่างเขาแจ้งมาอย่างนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาคือว่าไปติดตั้งกับ ตัวเดิมเนาะก็ M4 เดี๋ยวมาเทสกันว่า จะปรับได้เหมือนเดิมไหม ตัวนี้ครับตัวปรับซ้ายขวาตัวนี้เนาะขนาดไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวเนี้ย ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ ใช้ก็ปรับแค่ระยะนี้เนาะ อยากขึ้นลงเฉยๆตัวนี้จะใช้มากกว่า โอเคเดี๋ยวติดตั้งกับ M4 เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเทสซ้ายไปดูกันครับว่า มันจะปรับ อาการปรับมันจะหายไหมเพราะว่าส่งไปซ่อมแล้ว ค่าซ่อมก็ 1,000ครับ ค่าซ่อมตัวนี้เนาะ ตัวนี้จำได้เลยที่รีวิวมา ที่ผมซื้อไปผมก็รีวิวไว้ในคลิปเนาะมีคลิปของเจ้าตัวนี้อยู่ น่าจะ 4,200 4,300 หรือ 4,500 เนี่ยผมจำไม่ได้ครับ ราคาตัวเนี้ย ระบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่สปริง เป็นระบบแหนบ อาการเคลื่อนก็จะเคลื่อนง่ายหน่อยครับ ถ้าแรง recoil สูงหน่อยก็อาจจะเคลื่อนครับ ขึ้น ผมถามช่างเขาบอกขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> อะไรมากมาย ก็ตามสภาพครับ มันก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกับ M4 แล้วก็ไปเทสกันครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับผม อันนี้ผมไม่ได้วัดอะไรตั้งมากมายนะครับ ไม่ได้ระดับน้ำวัด ก็เดี๋ยวจะเอาระดับน้ำวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไอตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยผมวัดไว้แล้ว ให้มันตรงกันก่อนมาติดปืนนะครับ ก็คือวัดให้มันได้องศากันแล้ว เรียบร้อยแล้ว ก็คือเวลามาใส่ปืนก็จะตรงเลยเดี๋ยวขันน็อตให้แน่นครับ ก็จะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาติดตัววัดระดับน้ำอีกตัวหนึ่งมาติดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขันน็อตก่อน ช่างเขาแนะนำให้ผมเปลี่ยน ขาจับกล้องครับ ขาจับกล้องตัวนี้ เพราะว่าตัวที่แถมมาเดี๋ยวมันมีปัญหาครับเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวผม หาเก็บตังค์แป๊บหนึ่งครับ <laughs> ต้องเปลี่ยน ตามที่ช่างเขาแนะนำ แต่ดูเหมือนขามันก็โอเคอยู่นะ มั่นคงครับ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับขาหรอก ขาจับมันก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนเท่าไหร่นะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะติดตัว วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ช่วยเวลาตอนเล็งเป้าเนาะ ให้ มันตรงระดับน้ำมันตรงเนาะเดี๋ยววัดระดับน้ำให้มันตรง เวลายิงไกลๆครับเผื่อลูกตกอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เอียงเนาะช่วยได้ครับ เราใช้ระดับน้ำตัวนี้เนาะ โอเคครับผมก็ใส่เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ ก็ติดตั้งประมาณนี้ครับผมเรียบร้อย ก็ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นเล็กของตัวมินิเนาะตัวนี้ตัดอยู่ประมาณ เล็กตัวนี้ตัดประมาณ 2,000 ครับ 2,000 คือผม เจ้าตัวนี้มาเพิ่งทำครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็คือเอามาตั้งเล็กใหม่ครับเดิมมันตัดอยู่ประมาณ 1,700 เนาะที่ผมไว้ตัวนี้ผมตั้งประมาณ ให้ FC ดู ตั้งไว้ประมาณ 1,800 ครับ ตอนนี้ตัดอยู่ที่ 1,800 เดี๋ยวผมจะตั้งเล็กให้มันตัดอยู่ประมาณ 2,000 ครับ เพื่อว่าจะเปลี่ยนเอาเล็กตัวนี้มาใส่กับ แทนเล็กตัวเจ้านี้เนาะ เพราะว่าเหมือนว่ามันไม่ค่อยนิ่งครับ เล็กตัวนี้ไม่ค่อยนิ่ง มีอาการไหลนิดนึง ก็เลยว่าจะ ลองตั้งตัวนี้ดู ตั้งแล้วมา สลับกัน เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันไม่ไหล ส่วนตัว นี้ ส่วนเหล็กตัวนี้มันไหลครับ นี่มันไหลเนาะ ก็ เดี๋ยว พักเรื่องเหล็กก่อน เดี๋ยวเอาไป test ดูว่ากล้องใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ ประมาณกึ่งกลางเนาะ มันก็ไม่กึ่งกลางดี ระดับน้ำ ก็ไม่กึ่งกลางดีเท่าไหร่ เพราะว่า ตั้งผมไม่แน่ใจพื้น มันเสมอหรือเปล่า อันนี้เราก็เอาคร่าวๆเนาะ ไม่ได้เป๊ะมาตรฐานอะไรมากครับ โอเคเดี๋ยวไปชม ว่ากล้องมันสามารถปรับได้หรือยังโอเคครับ เดี๋ยวก็จะมา test กับ scope cam ตัวนี้เนาะ มี FC ก็สอบถามมาเยอะครับ เรื่อง scope cam ตัวนี้ แจ้งไว้เลยนะครับว่าคืองานตัวนี้มันจะไม่มีแล้ว เพราะว่า เจ้าของที่ว่าเขาทำตัวนี้ครับ scope ตัวนี้ คือเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ เนี่ยครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาไปเปลี่ยนตัวนี้เป็น ใส่ GoPro 10 เนาะ จะเปลี่ยนจากกล้องตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น Action Camera มันถ่ายภาพไม่ค่อยสวยเนาะ ก็เลยจะใช้เป็น GoPro 10 ถ่ายเอา จะได้ชัดกว่านี้ที่มุมมองกล้องอะเนาะจะได้ชัดกว่านี้ โอเคครับผม
ครับเดี๋ยวลองมา test กลุ่มกันนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ซัดไป3เม็ดนะครับก็ยังเข้าจุดเดิมเนาะ จากที่ดูแล้ว เห็นไหมครับ ก็ยังเข้าจุดเดิมก็ถือว่า โอเคเนาะแต่เล็กตัวนี้ผมเปลี่ยนจากเล็กตัวเดิมครับก็ มันมีอาการไหลอะไรหน่อยๆแต่ยังไม่ได้แกะมาดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ก็ จากที่เทส3ลูกระยะ50เมตรก็โอเคนะครับ ถ้า มีตัวก็ได้กินนะครับตรงนี้ระยะนี้เนาะ นี่ครับ โอเคครับกล้องก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะ มีนกบินเข้ามาพอดีเลย เรียบร้อย สองตัวเลยเนาะ โอเคครับนี่ระยะประมาณ50 เมตรนะครับ ที่ยิงตั้งกล้องไว้เนาะ50 เมตรครับไม่มีพลาดนะครับ ลูก16แกน อันนี้ มาตั้งกล้องนะครับ ถือว่ากลุ่มก็สวยอยู่ครับ บางทีก็มีลูกหลุดกลุ่มมั่งนะครับพอผมลอง แต่ไม่ได้ลงให้ดูหรอกเนาะ พอกลุ่มที่มันเข้าก็คือเข้าครับบางทีมันมีกระโปรงบี้อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ เบี้ยวนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่า ผ่านนะครับ โอเคครับผมก็ถือว่า ใช้ได้เนาะกลุ่มก็พอใช้ได้อยู่ครับถึงไม่ดีมากแต่ก็ พอออกล่าได้อยู่ ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ครับก็คือมารีวิวตัวกล้องเนี่ยเนาะส่งไปซ่อมมาถือว่าปรับซ้ายขวาก็โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ ใครยังไม่กด ติดตามช่องก็รบกวนฝากติดตามช่องด้วยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NK สายล่านะ โอเคครับไว้พบกันใหม่ครับ